หลวงพ่อสุใจท่านมรณภาพ ลงไปอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้เห็น ก็เป็นอย่างที่นะถ้าว่าไปนำไปพิสูจน์แล้ว ทางโรงพยาบาลผ่าตัดแล้ว ถ้าว่าเป็นไปได้ก็นะ วันนี้เป็นวันศุกร์วันพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะ ก็น่าจะไปชุมเพลิงได้แล้วหลวงพ่อว่านะเพราะว่า ท่านก็มรณภาพอย่างที่เราเห็นและอีกอย่างหนึ่ง โลกทุกวันนี้ปัจจุบันนี้กันโรคโควิดนะไวรัสนะ เราจะทำยืดเยื้อก็ไม่ได้เพราะว่ามีคนเข้ามา ติดเชื้อเพราะงานศพของหลวงพ่อสุใจนั่นนะ กระจายไปเป็นบือเลย เหมือนกับออกมาจากสนามมวยลักษณะอย่างนั้น แล้วก็พี่น้องชาวอุดรผู้ว่าราชการจังหวัดล่ะหัวหน้าส่วนราชการล่ะ สาธารณสุขล่ะ คล้ายๆกับว่าทำไมไม่ควบคุมทำไมไม่ดูแล เจ้านายผู้ใหญ่เขาคงจะตำหนิได้เพราะนั้น เราจะทำเหมือนกับบ้านเมืองปกตินะก็คงเป็นไปไม่ได้หลวงพ่อว่า น่าจะไปชุมวันอาทิตย์ แต่ก็มีผู้คัดค้านขึ้นมาว่าเอาการผ่าตัดล่ะ ผ่าตัดจะมาทันไหม หลวงพ่อก็ก่อนที่จะพูดขึ้นมาหลวงพ่อก็ได้ติดตามติด โทรไปเรียนท่านอธิการบดีท่านชาญชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น บอกว่าขอให้เป็นกรณีพิเศษทำให้เร็วได้ไหม ครับผมจะรับพิจารณาครับ ท่านก็รับทราบรับรู้ จะให้เร็วครับ หลวงพ่อท่านว่าทันไหมวันเสาร์ทันครับ ท่านว่ารับปากนะอันนี้คอยฟัง หลวงพ่อก็บอกกับพระสงฆ์กับคณะในที่ประชุม จากนั้นก็ มีอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีอะไรก็ตามนี่แหละนะ ทางเจ้าคณะจังหวัดเขาก็เสนอขึ้นมาว่า จะตั้งรักษาการไหม เพราะการรักษาการก็คล้ายๆว่าจะได้เบิกเงินจตุปัจจัย ใช้ในงาน เพราะว่าเจ้าอาวาสมรณภาพลงไปว่า บัญชีทุกอย่างทุกอย่างก็ปิดไปหมด เพราะต้องปิดไว้ก่อนต้องอายัดไว้ก่อน ถ้าว่าเราเปิดรักษาการขึ้นมาแล้วก็ให้รักษาการเป็นผู้ดำเนินการกับคณะสงฆ์หมู่อื่นอีกต่อ หลวงพ่อก็บอกเร็วเกินไปมั่ง มันก็ไม่กี่วันคงไม่ได้ใช้จตุปัจจัยอะไรมาก ให้เราประชุมเพลิงซะก่อนหรือว่าวันประชุมเพลิงเราก็ค่อยประชุมกันอีกรอบ ให้พวกฝ่ายน้องๆทั้งหลายให้สรรหาดูซิว่าองค์ไหนจะมาเป็นรักษาการ เจ้าอาวาส แต่ผู้ที่จะรักษาการเจ้าอาวาส ก็ให้หลวงพ่อกำชับเจ้าคณะจังหวัดอีกว่าให้ท่านเจ้าคณะจังหวัด อย่าเพิ่งแต่งตั้งเร็วนะ ให้รักษาการไปก่อน เข้ากับพี่น้องประชาชนได้เข้ากับพระสงฆ์ได้ไม่มีปัญหา ไปได้ เป็นการทดลองทุกก่อนทดลองงานก่อน ถ้าทดลองงานแล้วไปได้เอาจะค่อยแต่งตั้งที่หลังก็ไม่เห็นจะสายที่ตรงไหน ที่จะรักษาการคือเอาองค์อื่นมารักษาการก่อน หลวงพ่อก็แนะนำอย่างนั้นแหละลูกหลานนะ พอหลวงพ่อเคยเห็นมันหลวงพ่อเกิดมาหลายปีอย่างที่ว่านะเคยเห็นมาแล้ว ปุบปับตั้งขึ้นมาแล้วกันนะ เข้ากับใครไม่ได้ผลในจุดก็ได้จุดช่วยรวยแหลมไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะ เพราะนั้นให้ จากนั้นหลวงพ่อก็เลย ออกมาก็ไปดูที่กุฏิหลวงพ่อสุดใจท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นผู้พานำไปแล้วก็ท่าน ผู้การรองผู้การจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไปด้วยกัน ไปเห็นแล้วโอ้ไฟไหม้จริงๆเนี่ย ไปเห็นแล้วเนาะสลดหดหู แต่ว่ากุฏิหลังนี้เป็นกุฏิหลวงปู่บุญมีเก่านะ สมัยสร้างกุฏิหลวงตากันนะ ก็สร้างหลังนี้ละหลังหนึ่ง แล้วก็มี กันหลังอีกต้นมะตูมอีกต้นหนึ่งหลังหลวงปู่ฟักต้นหนึ่ง สามหลัง มีหลวงตา แล้วก็ต้นมะตูมแล้วก็หลวงปู่บุญมี แต่ต่อมาหลวงตาก็บอกให้ทำห้องน้ำให้ท่านใหญ่ด้วยนะ หลวงพ่อกับท่านยูนท่านจ้อน ก็ทำห้องน้ำ ให้นี่แหละกุฏิท่านถูกใจหลังนี้แหละ สรุปแล้วก็คือหลวงพ่อได้ทำเฉลียงออกมาข้างนอกแล้วก็ได้ทำห้องน้ำหลวงพ่อเนี่ยได้ทำนะลูกหลานนะ กุฏิหลังไหนที่หลวงพ่อไม่ได้ทำที่วัดป่าบ้านตาดมีน้อยมาก มีแต่หลวงตา ให้ทำหลวงพ่อก็ทำ แปลว่า มาสู้งานอย่างสุดๆเหมือนกัน จนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในบ้านตาดแต่ส่วนอื่นทั้งข้างนอกศาลาใหญ่หลวงพ่อไม่ได้ทำนะ แต่ศาลาในศาลาเนี่ยก็ ที่แรกก็ต่อเสาต่อไม้ต่อเสาไม้อะไรกันได้ช่วยกันทำ ต่อมาเขายกขึ้นพื้นอีกไม่ได้ทำ แต่ถังน้ำ6ถังที่ศาลาเก่าข้างในเนี่ยหลวงพ่อเองทำเองกับท่านปัญญาท่านปัญญาเป็นหัวคิดหลวงพ่อเป็นลูกมือทำ อย่างสุดๆเลยนะถังน้ำ6ถังนะ <laughs> นี่แหละวัดป่าบ้านตาดนะลูกหลาน พอไปเห็นแล้วก็โอ้สลดหดหู พอไฟไหม้ แต่ก็มาดูสรีระสังขารด้วยว่า ศพของหลวงพ่อสุดใจ ก็ไม่เห็นไหม้มากเท่าไหร่มีแต่ไหม้ทางแถวหน้าท่านเอง ทางหน้าไหม้ของท่านคงจะชะโงกไปดูไฟไฟคงจะรวบแล้วก็คงจะสลบ หลวงพ่อก็สันนิษฐานอย่างนั้นแหละ แล้วก็มือแขนขวาแขนซ้ายก็มีบ้างนะ แต่ตัวของท่านก็ไม่เห็นไหม้นะ ยังดีอยู่ยังไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็หลวงพ่อเห็นนะโอ้ พอท่านป่วยแล้วเขาก็งัดออกมาทางหน้าต่าง ออกหน้าต่างเสร็จแล้วเขาก็เอาไปโรงพยาบาลแต่ไม่ถึงโรงพยาบาลศูนย์มาถึงครึ่งทาง ท่ใจท่านขาดก่อน ท่านมรณภาพในระหว่างทาง จากนั้นก็ได้นำสรีระสังขารของท่านกลับ นี่แหละหลวงพ่อมานึกย้อน ถึง วันที่20หลวงพ่อได้พูดให้ลูกหลานฟังดูก็ได้นะคดีโลกคดีธรรม ขึ้นต้นนะ คดีโลกคดีธรรม หลวงพ่อจะพูดแต่คดีโลกก็ไม่ได้ เดี๋ยวคนทั้งหลายเขาจะดูถูกว่าหลวงพ่ออินมีแต่เอาเรื่องโลกมาพูด ทั้งที่ตัวเองปฏิบัติมานานนมนาน ถ้าหากว่าเอาแต่คดีธรรมมาพูดมีแต่เรื่องศีลสมาธิปัญญา อไตรทิขาอนิจจังทุกขังอนัตตาศีลสมาธิปัญญา สติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ลูกหลานทั้งหลายก็ฟังโอ้ไม่รู้หลวงพ่ออินพูดอะไรวะ <laughs> ไม่เข้าใจสุดเอื้อมอ่ะ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงโยงคดีโลก ควรปฏิบัติตนอย่างไรคดีธรรมควรปฏิบัติตนอย่างไร ให้พวกลูกหลานได้ฟังได้ศึกษาโยงไปโยงมา เนี่ยวันนั้นหลวงพ่อก็ได้พูดนะคดีโลกและคดีธรรม แต่ตอนหนึ่งหลวงพ่อได้พูดว่า เมื่อเราปฏิบัติศีลธรรม มาเราได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วท่านสอนว่าจะตั้งอยู่ในความประมาท ให้คิดระลึกถึงความตายไว้อยู่เสมอหายใจไม่เข้าก็ใช่หายใจไม่ออกก็ใช่ตาย แล้วก็พร้อมกันให้พวกเราคิด ไว้ว่า เมื่อเราตายแล้วเราจะไปที่ไหน บุญกุศลเราเพียงพอหรือยัง เราได้สร้างบุญกุศลให้เต็มเปี่ยมหรือยัง ในการเป็นอยู่ของเรา เมื่อเราหรือว่าเรามีแต่คิดทำมาหาเลี้ยงชีพ ทำมาหาเงินทำการทำงานเพื่อหาเงินเลี้ยงชีวิตเท่านั้น ถ้าว่าทำเพียงแค่นั้นบัณฑิตนักปราชญ์ในหลักของพุทธศาสนานะไม่สรรเสริญนะ ไม่ยกย่องว่าเป็นผู้เฉลียวฉลาด เพราะว่าหามาเลี้ยงร่างกายถึงจะเลี้ยงดีพีมันขนาดไหน ที่บ้านพักพาอาศัยปูด้วยทองคำ ประดับด้วยเพชรนิลจินดาราคาหาประมาณไม่ได้ แล้วก็ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บในโลกในที่ไหนประเทศไหนสั่งเข้ามาเพราะมีเงิน รวย ผ้านุ่งห่มซึ่งก็เย็บด้วยทองประดับด้วยเพชร ทุกผืนที่ผ้านุ่งห่ม อาหารทุกคำกลืน ต้องไปสูตรด้วยโภชนาการครบห้าทุกคำ ก่อนที่จะกินแต่ละคำแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะร่างกายนี่ยังเป็นอื่นอยู่เสมอถึงจะเลี้ยงดีขนาดไหนก็ยังเป็นอื่นอยู่เสมอ พอเลี้ยงไป60-70อย่างหลวงพ่อเนี่ย ลูกหลานมองเห็นไหม75 ปีนะ เดี๋ยวนี้นะ วันที่27 เมษายน 63 75 ปีเต็ม74 ปีเต็มเดี๋ยวนี้ย่างเขา75นะเดือนพฤษภานะ นี่แหละอายุ75แล้วเป็นยังไงไม่เหมือนเณรอินสมัยก่อนนะ หลวงพ่อรู้แก่ใจ เพราะนั้นถึงจะเลี้ยงดีขนาดไหนกับร่างกายก็ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้แหละแก่ จากนั้นก็อีกสักวันหนึ่งไม่รู้จะเจ็บปวดที่ตรงไหนเจ็บมันเคยเจ็บมาแล้ว มาหลายแห่งแล้วแต่ไม่ถึงกับทารุณ แต่พอทนไหว เพราะนั้นมีอะไรใครถามหลวงพ่อสบายดีอยู่เหรอ พอทนไหวหลวงพ่อว่านะ ไม่ได้ตอบหลีกเลี่ยงนะมันพอทนไหวจริงๆมันไม่ใช่มีความสุขอย่างสนุกสบาย กินอาหารอร่อยนอนหลับแบบสบายไม่ได้คิดอย่างนั้น มันมีทุกข์อยู่ในใจอยู่ในร่างกาย เพราะนั้นหลวงพ่อว่าพอทนไหวพอทนได้ฮะ นี่แหละอันนี้ก็คือการเป็นอยู่ ต่อไปก็ถึงข่าวอีกไม่นานก็ตายไม่รู้จะตายเย็นหรือตายร้อนหรือเป็นตายตกที่สูง สมัยปี23ครูบาอาจารย์ไปเครื่องบินตกทางสูง <laughs> ตายสูง แต่หลวงพ่อสุดใจในตายร้อน ถูกไฟคอกนะ ตายเย็นก็คงจะมีตาย อยู่ในน้ำทะเล เนี่ยแหละมันมีตายนะมันไม่ได้เลือกใครเพราะนั้น เราทุกคน ถึงจะเลี้ยงอิ่มหมีพีมัน มากมายขนาดไหนร่างกายก็เป็นอื่นอยู่เสมอพูดง่ายๆเลี้ยงไม่เชื่อง พอในสุดอีกสักวันหนึ่งก็ถึงจุดจบของมัน เพราะนั้นเราจะทำยังไงทีนี้ มันเมื่อเรารู้แล้วว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น แต่ไม่ใช่เอาความตายมาขู่กันหลวงพ่อก็พูดอย่างนั้นนะที่พูดในวันนั้น มีแต่เอาความจริงมาพูดให้กันฟังจริงไหม ที่พูดไปนี่นะ ทุกคนก็ไม่ปฏิเสธแต่ไม่อยากจะคิดเท่านั้นเองเพราะว่าความตายใครๆก็กลัวใครๆว่าขยะแขยง แต่ไม่อยากจะคิดแต่มันเป็นอย่างนั้น แต่หลักของพุทธศาสนาต้องคิดนะ ต้องวางแผนนะ ในเมื่อเราวางแผนตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเราก็จะต้องประกอบคุณงามความดีทีนี้ อันไหนควรทำอันไหนควรประพฤติอันไหนควรดีไม่ใช่ว่า ปล่อยปละละเลยกินเหล้าเมายาสัมมาเลเทเมาขาดศีลธรรมจริยธรรมความชั่วขนก็มาหาตัวเองหมด เกิดมาทั้งทีนู่น อยู่ข้างนอกอยู่ไม่นานอยู่ในคุกอยู่ในตารางมากมายชีวิตของทั้งชีวิต มันดีไหม ถ้ามันดีก็แล้วไป ถ้าว่าพวกเราท่านทั้งหลาย ที่เป็นผู้คิดว่าไม่ดีไม่ดีก็ไม่ควรจะทำอย่างนั้น ควรจะปรับปรุงแก้ไขกายใจของตนเอง ควรประกอบคุณงามความดีควรมีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดี อันนี้ก็คือการเป็นอยู่คดีธรรม คดีโลก ส่วนแนวความคิดคดีธรรม คดีธรรมก็อย่างที่หลวงพ่อเนี่ยบอกว่าพวกเราควรจะคิดในใจ บุญกุศลที่เราเกิดมาทั้งทีชีวิตเนี่ยเราได้บำเพ็ญ ศีลสมาธิปัญญาเข้าสู่จิตใจนั่นนะเพียงพอหรือยัง คุณธรรมในจิตใจของเราเนี่ยเป็นพระอริยะบุคคลโสดาสกทาคานาคาอรหันต์ ตามแนวแถวของพระพุทธเจ้า หรือยัง ถ้ายัง จุดนั้นแหละเราจะทำยังไงเราต้องวางแผนนะสิ วางแผนชีวิตของตนเองอย่างที่หลวงพ่อว่า เมื่อเราอยู่ในสถานที่ใดอยู่ในศาลาหลังนี้ก็เถอะ อยู่ในกุฏิตามลำพังก็เถอะอยู่ในบ้านอยู่ในเรือนอยู่ในสำนักงาน อยู่ในกุฏิที่พักของตนเอง เราต้องคิดไว้อยู่เสมอว่าถ้าหาว่าแผ่นดินไหว ตัวไหนมันจะหล่นทับเรา มันเป็นคอนกรีต พอแผ่นดินไหวขึ้นมาเราจะหลบไปอยู่ตรงไหน ถ้าว่าพายุมา อย่างแรงเนี่ย หลังคามันเปิดอะไรนะเราจะอยู่ตรงไหน เราก็ต้องวิ่งไปหาแถวไหนที่ท่อน้ำอยู่ในดินแล้วมุดเข้าไปในท่อน้ำใต้สะพานลักษณะอย่างนั้น <laughs> ที่ปลอดภัย แล้วต้องคิด ถ้าว่าแผ่นดินไหวเราจะไปมุดอย่างนั้นไม่ได้ เดี๋ยวมันจะหล่นทับหัวเราอีก เราก็ไปอยู่ที่ไหนอีกเราต้องอยู่ในที่โล่งๆที่แจ้งๆไปอยู่ที่ไหนที่ต้นไม้ล้มทับสายไฟฟ้าไม่ทับ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าว่าไฟไหม้ ถ้าไฟไหม้มาเราจะทำยังไง ถ้าเขาไหม้เราต้องคิดวางแผนไว้อยู่ถ้าว่ามีไฟเข้ามามันไหม้มาทางทิศ มันไหม้มาทางประตูเราต้องออกทางหน้าต่าง ถ้าออกหน้าต่างเนี่ย มันเป็นยังไงมันใต้กิดรั้วเขาไหม ถ้ามันติดรั้วมันมีหนามมันมีเหล็กแหลมขึ้นมาในรั้วของเขา ถ้าโดดไปก็ต้องเสียบอกแน่ๆเราควรจะมีเชือกเตรียมไว้สักเส้นหนึ่งดีไหม เชือกข้าวปอเลลาเนี่ยที่มันลูดขึ้นมาแล้วก็มัด หาที่มัดไว้ดีดีสักก่อนถึงคราวหนึ่งมัด ไล่เชือกลงไปก็โหนเชือกลงไป สิ่งเหล่านี้เราต้องได้คิดแต่ประตูหน้าต่างตรงนั้นน่ะมันมีเหล็กดัดเราก็กลัวเนี่ยหลวงพ่ออยู่ใจตายเพราะเหล็กดัด ท่านไม่ได้เตรียมเอาไว้แต่ตามไม่จริงประตูบานหนึ่งมันต้องมีเหล็กดัด ถึงมีเหล็กดัดแล้วก็ต้องมีตรงมีลูกกลอน เหล็กดัดให้อีก ประตูบานหน้าต่างบานนั้นต้องใส่กลอนไว้ไม่ต้องเปิดหน้าต่างบานนั้น ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็เปิดหน้าต่าง เปิดกลอนประตูหน้าต่างที่เป็น เหล็กดัดนะหรือไม่ต้องใส่เหล็กดัดก็ได้ใส่ให้มันแข็งแรงไว้เปิดหน้าต่างบานนั้น แล้วก็เปิดลงไปได้ นี่เราต้องวางแผน ในการเป็นอยู่ของเรา ถ้ามันไหม้มาทางหลังเราก็โดดไปทางออกทางประตู ออกไปทางประตูได้ ให้ข้ามาดูแล้ว มันต้องมี ทิศทางที่ออก ของตนเอง ไม่ใช่ว่าจะตันหมดทุกอย่าง ที่หลวงพ่อสุใจพอมันไฟไหม้ทางประตูไม่มีทางออกนะ มันไหม้อย่างแรงเลยทีนี้ พอมันของกันลกอีกถึงออกมากันนั่นแหละไฟไหม้คอกเลยไปไม่รอด แต่ออกไปหน้าต่างออกไม่ได้เพราะอะไรเพราะมีเหล็กดัดนะ นี่แหละ สิ่งเหล่านี้หลวงพ่อพูดและเมื่อวันที่20ให้ลูกหลานไปอ่านไปฟังดูว่า คดีโลกและคดีธรรม เราควรปฏิบัติอย่างไรในการเป็นอยู่ของเรานะ ถ้าว่าเราเตรียมพร้อม เราจะอยู่ณสถานที่ใด ถ้ามีภัยเกิดขึ้นมาเราก็ควรจะแก้ไขยังไงถ้าสุดวิสัยก็ไม่ว่ากัน มันสุดวิสัยแล้ว ถ้ามันยังไม่สุดวิสัยเนี่ย เราตายเพราะความขาดความรอบคอบเพราะความโง่ของเราเพราะความไม่รอบคอบ อันนั้นน่าตำหนินะ อันนี้ก็ขอฝากไว้กับลูกหลานทุกคู่ทุกคนด้วยนี่หลวงพ่อยกประเด็นขึ้นมาหลวงพ่อก็ไม่ได้ตำหนิหลวงพ่อสุดใจหรอกแต่ว่า จะทำยังไงได้มันถึงจุดนั้นแล้ว มันแก้ไขไม่ได้แล้วนะ ในเมื่อพวกเราอยู่เบื้องหลังมันรู้แล้วว่าเป็นยังไง ที่มันเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะพวกเราก็ควรจะ ดูแล้วสิที่พักพาอาศัยของตนเอง ให้ฟังที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวไม่ใช่ว่า มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปมันมีปัญหาเกิดขึ้นมาใคร เข้าในอีหลอบเก่าแสดงว่า เราชะล่าใจเราไม่เตรียมพร้อม เราไม่ได้คิด ล่วงหน้าไว้ก่อน เราไม่ได้วางแผนชีวิตของตนเอง คดีโลกเราก็ไม่ได้วางแผนคดีธรรมเราก็ไม่วางแผนเราไม่ได้คิดวางแผนว่าเมื่อเราตายไปแล้วเราจะไปที่ไหนบุญกุศลเราเพียงพอหรือยัง เราได้สร้างได้ประกอบคุณงามความดีหรือยัง ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อก็เลยเปรียบเทียบว่า พอไฟไหม้ขึ้นมาแล้วไม่รู้จะเอาอะไรเพราะไม่ได้คิดวางแผนไว้ทั้งที่มีเพชรนิลจินดา อยู่ในตู้ก็มีทองคงทองคำ ของมีคุณค่ามีในที่พัก กระโดดออกมาไม่รู้จะเอาอะไรเพราะไม่ได้คิดไว้ก่อนกระโดดไปอุ้มว่าตุ่มน้ำไหมไหมังกร ทั้งที่มันหนักแสนหนัก ออกมาแล้วก็ เหงื่อแตกเหงื่อไหลได้ไหมังกรตุ่มเดียว ทั้งที่จะเอาของที่มีคุณค่าที่มันมีอยู่ที่อยู่ในบ้าน อันนี้แปลว่าผู้ไม่รู้จักวางแผนชีวิตของตนเอง นี่แหละขอฝากไว้กับลูกหลานทุกคนนะที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ย ที่หลวงพ่อได้รู้ได้เห็นมีอุปมาอุปไมย อย่างที่เมื่อวานนี่แหละเห็นแล้วว่าเป็นยังไง เห็นแล้วก็นะ ปองตกสลดหดหู่จิตใจเห็นแล้วไม่น่าจะเกิดอย่างนี้เกิดขึ้น กับครูบาอาจารย์ น้องนุ่งทั้งหลาย เผลอๆมันอาจจะมาเกิดกับหลวงพ่ออินก็ไม่ทราบเหมือนกันนะลูกหลาน หลวงพ่อก็ ยังไม่ถึงจุดนั้นหลวงพ่อก็พูดก่อนนะ ไม่รู้จะไปทางไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ถึงยังไงก็ตามนะหลวงพ่อก็ได้เตรียมไว้เหมือนกันนะทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ด้วยความระมัดระวังรอบคอบแต่ถึงยังไงรอบคอบขนาดไหนก็ไม่พ้นหรอกตายนะลูกหลานนะ เกิดมาตายแน่ๆ แต่ถึงยังไงก่อนที่จะตายก็นะควรจะมีคุณธรรม ควรจะเป็นพระอริยะบุคคลพระอรหันต์ซะก่อนค่อยตายก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่อย่างนั้นก็เป็นพระอนาคามีต่อตายก็ยังไม่ขาดทุน พระสกทาคามีพระโสดาบัน ก็ยังไม่ขาดทุน ได้กำไรน้อยหน่อย ถ้าเป็นปุถุชนตายลงไปแล้วไม่แน่นอนนะทีนี้ไม่รู้จะไป อีลุงตุงปองไปที่ไหนบางทีอาจจะไปเกิดเป็นช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่ตกนรกหมกไหม เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร สิ่งเหล่านี้ให้พวกลูกหลานศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายได้คิดเอาไว้นะหลวงพ่อไม่ได้ พูดทางนี้ทางนั้นไม่ได้ แนะนำให้มาหาหลวงพ่อนะ ไม่ใช่ว่าแนะนำเอาลูกหลานทั้งหลายมาทำบุญทำทานกับหลวงพ่อนะหลวงพ่อแนะนำมันไม่ใช่ ลูกหลานนำไปประพฤติปฏิบัติอยู่หัวละแห่งไหนในโลกจักรวาล เมื่อได้ยินเสียงหลวงพ่ออยู่อังกฤษอเมริกาเยอรมันเดนมาร์ก ประเทศไหนก็ตามนะประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายใจของตนเอง ให้เป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดีแล้วก็ให้ภาวนาพุทโธพุทโธในจิตใจ <coughs> มีโอกาสก็นั่งภาวนา5 นาที10 นาที20 นาที หรือเป็นชั่วโมงถ้าว่างๆกำหนดลมหายใจเข้าบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธพุทโธพุทโธ จากนั้นจิตใจก็เข้าสู่ความสงบเมื่อจิตใจเข้าสู่ความสงบจิตใจแต่ก่อนมันซ่ามันคิดเป็นเรื่องอะไรต่อไม่อะไร ไปเที่ยวที่ไหนไปประเทศอะไรทะเลาะกับใครอะไรมีอะไรมากมาย แต่บัดนี้เราไม่ให้มันคิดคิดไปทำไมคิดมาแล้วมันได้ประโยชน์อะไร มีแต่หาขนเรื่องราวมาใส่ตัวเองเนี่ยทำให้ตัวเองนอนไม่หลับตาแดงขึ้นเรื่อยๆถ้าคิดมาก เดี๋ยวเป็นบ้าอีกต่างหากไม่ต้องคิด หยุดคิดให้พักผ่อน บังคับจิตใจให้พักผ่อนอยู่กับพุทโธนะพุทโธพุทโธ จากนั้นจิตใจก็ตะล่อมเข้ามาก็อยู่เน่ง พอเน่งเท่านั้นจิตใจลดสงบเน่งเท่านั้นนะไม่คิดไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่าน ไม่หิวไม่โหย ไม่กระเสือกกระสนจิตใจอยู่เน่ง พระพุทธเจ้าว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี พวกเราจะได้รู้แล้วว่าความสงบของจิตใจมีความสุขขนาดไหน นี่แหละขอฝากไว้กับลูกกับหลานศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่า ทั้งอยู่ใกล้อยู่ไกลลูกหลานทุกคนนั่นนะ ให้ประกอบคุณงามความดีให้สั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจ มีแต่นี่แหละคุณงามความดีนั่นแหละคดีโลกก็คือร่างกายของเราถึงจะเลี้ยงดีขนาดไหนก็ มันก็แก่เจ็บตายเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เห็นผมขาวเห็นฟันหลุด ตาฝ้าฟางหูตึงหนังเหี่ยวหลังค่อม ผลในสุดไม่ตายง่ายง่ายก็นอนอยู่ในห้อง มีเครื่อง ช่วยหายใจ ระโยงระยาง ท่ออาหารเข้าไปในปากในท้องอีก ถ้าไม่ตายง่าย มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมนะเลี้ยงร่างกายถึงจะเลี้ยงดีขนาดไหนก็ยังไม่เชื่องนะลูกหลานนะ เป็นอื่นอยู่เสมอ ไม่ยอมรับนะ ไม่ยอมรับว่าถ้าเขาเลี้ยงดีร่างกายจะอยู่ไปนานเท่านั้น ก็อยู่ได้อยู่แต่บางคนก็อย่างว่าเหมือนกันพอเลี้ยงไปเลี้ยงไปเดี๋ยว โรคภัยไข้เจ็บมันลงมะเร็งก็เข้ามาตามเลือกโรคอย่างอื่นเข้ามาตามอัลไซเมอร์ เข้ามาได้ทั้งหมด <coughs> เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้ประกอบคุณงามความดีเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆแต่ละวันแต่ละวันสั่งสมบุญกุศลไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ว่าสั่งสมบุญก็ไม่ใช่มาทำบุญกับหลวงพ่อไม่ใช่เราทำบุญที่ไหนก็ได้ <coughs> วัดไหนก็ได้ ถึงจะไม่ ทำวัดไหนก็รักษาศีลทุกวันข้าพเจ้าวันนี้วันพระรักษาศีลห้า ข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ข้าพเจ้าจะไม่ขโมยทรัพย์ข้าพเจ้าจะไม่ประพฤติผิดในลูกเมียสามีภรรยาคนอื่นข้าพเจ้าจะไม่โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นข้าพเจ้าจะไม่ดื่มสุราให้ขาดสติ เพียงแค่นั้นก็เป็น ผู้มีศีลแล้วเป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจได้ในระดับหนึ่งแล้วนะเราจะอยู่ในขั้วโลกไหนก็เถอะถ้าปฏิบัติอย่างนี้ นี่แหละคำว่ารักษากายวาจาให้เรียบร้อยเป็นผู้มีศีล จากนั้นก็มีคุณธรรมเข้าสู่จิตใจทำจิตใจให้สงบอย่างที่ว่าบริกรรมภาวนา อย่างที่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก พ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว ก็ล้วนแล้วจะเป็นคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจของพวกเราทุกๆท่านนะศรัทธาญาติโยม ลูกหลานทุกคนนะ ต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะตนีนะ สัพพะโร คาวินิมุตโต
สัพพสันตา
ปวัสสิโต สัพพะเวรมติกันโต เนมุตโต จตุวังภาวาสัพ พิติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวันทนาสีเลสานิ วุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังภาวะตุสัพพามังคลังราคันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธ นุภาเว นัสทธาโส ทิภาวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังราคันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมา นุภาเว นัสทธาโส ทิภาวันตุเตภวตุสัพพะมัง คลัง ราคันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโส ตถิง ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทอง ธรรมวโร หลวงปู่หล้า เขมปัตโต และหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา